จริงๆต้องบอกว่าบทบาทของผู้รับสารนะครับเราต้องดูก่อนเลยอย่างแรกนะครับว่าผู้รับสารเป็นใครผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราคุยกับฝรั่งหรือเราคุยกับคนที่ไม่ได้เป็นคนไทยเราต้องรู้แล้วว่าผู้รับสารน่ะไม่ใช่เป็นคนไทยเราอาจจะต้องหาข้อมูลที่คุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษอันนี้คือเป็นพื้นฐานอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วก็คือเขาไม่ได้เป็นคนไทยคุยภาษาไทยไม่ได้นะครับ เช่นกันครับการที่เราต้องเข้าใจผู้รับสารเราต้องดูก่อนว่าเขาเป็นใครนะครับเพศอะไรอายุเท่าไหร่นะครับเราควรที่จะใช้การสื่อสารกับเขาเนี่ยให้เป็นอย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเขาเป็นผู้อาวุโสผู้บริหารเป็นเจ้านายเราเราควรที่ใช้ภาษาหรือใช้คำอธิบายนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับไม่ได้พูดเหมือนเพื่อนนะครับก็จริงๆการเราต้องเข้าใจก่อนผู้รับสารเป็นใครเราถึงจะสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดออกไปได้อย่างถูกวิธีครับผมพอเราเข้าใจผู้รับสารแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นใครเพศอะไรอายุเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้ววิธีการพอเราเข้าใจเสร็จเราอาจจะต้องมา กำหนดจำแนกเขาครับว่าเขาเป็นกลุ่มแบบไหนประเภทไหนนะครับเพื่อที่จะเราจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาทำเป็น Data นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลนะครับเรื่องของข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีพวก tool ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในการที่จะแบบจับแล้วก็จำแนกเขานะครับว่าเขาเป็นใครยังไงนะครับอย่างที่บ้านเราใช้กันเยอะๆนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของพวก social listening tool ก็คือเป็นการจับดูว่านะครับว่าคนเหล่านี้หรือเป็นกลุ่มลูกค้าเราหรือเปล่าเนี่ยเขาพูดอะไรเพศนี้อายุนี้นะครับหรือคนที่เข้ามาสมมติ engage กับเพจเรานะครับหรือเข้ามาที่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราจะได้รู้ครับว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างเขา พูดถึงข้อดีข้อเสียบ่นหรือว่าแนะนำอะไรยังไงพอเรารู้ว่าเขาพูดอะไรเราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาปรับปรุง service ปรับปรุงในส่วนของการบริการหรือว่าปรับปรุงในส่วนของสินค้าของเราได้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันยังมีพวกเครื่องมือต่างๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวก พอเรามี Data เสร็จแล้วเราสามารถทำ Data เหล่านี้ทำเป็น Personalize ในส่วนของพวก Content Personalize Data ได้เช่นคนเหล่านี้มาเราควรจะพูดภาษากับเขายังไงเป็นเด็กเราควรจะพูดภาษายังไงอาจจะพูดภาษาวัยรุ่นใช้ศัพท์วัยรุ่นหรือว่าใช้ที่เป็นคำศัพท์กระแสหรือว่าเทรนได้นะครับเช่นคำว่า task คำว่าอะไรพวกนี้เราอาจจะเล่นกับเขาได้แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่อายุเยอะนิดนึงนะครับเราอาจจะใช้คำที่สุภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เน้นการอธิบายมากขึ้นนะครับเผื่อเขาสนใจแล้วก็ต้องการ ในเรื่องของ Product แล้วก็ Service ของเราเป็นต้นนะครับ ทักษะแรกง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านคือคุณต้องมี verb to เอ๊ะครับก็คือเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้คือคุณต้องมีข้อสงสัยก่อนนะครับต้องมีคำถามก่อนว่าทำไมมันมีแต่ผู้หญิงมาซื้อสินค้าของเราทำไมถึงมีแต่ผู้ชายมาซื้อสินค้าของเราหรือทำไมมีคนอายุ 30ถึง50 มาซื้อสินค้าของเราเด็กกว่านี้ไม่มีคุณต้องลองแบบวิเคราะห์ดูก่อนคือต้องตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราได้มาก่อนนะครับพอตั้งคำถามเป็นแล้วเนี่ยลองหาวิเคราะห์คำตอบดูครับว่าเป็นยังไงเช่นหรือเราไปทำในส่วนของยิงโฆษณาผิดหรือเปล่าสมมุติถ้าเกิดคุณยิงโฆษณานะไปยิงเป็นกลุ่มนั้นหรือเปล่าหรือคำพูด artwork ดีไซน์ต่างๆคุณดีไซน์ไปให้ดูมันเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มคนที่แบบเข้าถึงผู้ใหญ่ได้ง่ายกว่าหรือเปล่านะครับเป็นต้นก็คือต้องรู้จักตั้งคำถามบ่อยๆแล้วก็ดูข้อมูลแล้วก็สงสัยครับดูแล้วสงสัยดูแล้วสงสัยแล้วก็หาคำตอบให้ได้ไอ้พวกนี้แหละครับจริงๆผมว่าการตั้งคำถามผมว่าทุกคนอ่ะถามได้อยู่แล้วเช่นเดินไปร้านค้าเอ้ยทำไมเขาถึงขายสินค้าราคานี้ทำไมเขาขายแพงอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าคุณไม่ต้องไปตั้งกับคำถามกับใครตั้งคำถามกับ Data หรือว่าข้อมูลที่เรามีนะครับตั้งแล้วก็ลองหาคำตอบดูทำไมทำไมทำไมแล้วก็หาคำตอบดูครับว่าเฮ้ยเพราะอะไรเราถึงจะแก้คำตอบหรือว่าหาคำตอบของคำว่าทำไมได้ขั้นต้นเรามีความตั้งคำถามกับมันแล้วมีคำถามเสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่ควรทำต่อมาก็คือเริ่มร้อยเรียง Data ครับร้อยเรียง Data ก็คือ segment หรือว่า filter หรือว่าการจัดเรียงข้อมูลนะครับอาจจะลองมาจัดเรียงเลยว่ากลุ่มนี้นะเขาเป็นผลลัพธ์แบบนี้นะกลุ่มนี้ซื้อสินค้าไม่เกิน500บาทกลุ่มนี้ซื้อสินค้า 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับกลุ่มนี้ไม่เคยซื้อเลยพอเราจัดเรียง Data เสร็จเนี่ยครับเราจะเห็นเป็น segment หรือว่าเป็นกลุ่มก้อนแล้วเราสามารถที่จะจำแนกได้ครับว่าก้อนเนี้ยเราจะทำยังไงกับเขาดีนะครับก้อนเนี้ยเขาไม่เคยซื้อเราจะทำยังไงกับเขาดีนะครับจริงๆเรื่องพวกเนี้ยผมว่ามันก็ถ้า basic ง่ายๆก็คือ ถ้า แฟร์กับทุกคนก็คือแค่เหมือน Copy แล้วก็ Paste ครับหรือ Cut แล้วก็ Paste แยกออกมาก่อนนะครับถ้านึกไม่ออกก็คือแยกมาเป็นกลุ่มหนึ่งแยกมาอีกเซลล์หนึ่งหรือแยกมาอีกไฟล์หนึ่งก่อนก็ได้ก็คือจำแนกก่อนนะครับจำแนก ด้วยวิธีการ cut and paste หรือว่า copy and paste นะครับ basic ง่ายๆก่อนและหลังจากนั้นน่ะคุณยังไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยคือทำ basic แบบนี้ไปก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เริ่มสนุกกับข้อมูลแล้วคุณอาจจะเริ่มหัดลองเขียนสูตรง่ายๆไหมนะครับหรือใช้ฟังก์ชันต่างๆที่เขามีให้ง่ายๆเช่นฟิลเตอร์นะครับหรือว่า pivot เป็นต้นพวกนี้ก็จะสามารถช่วยจัดเรียง Data ของคุณให้เป็นในส่วนของกลุ่มก้อนแล้วก็จำแนกให้ดูง่าย จริงๆเรื่องพอเราได้กลุ่มในส่วนของการจำแนกกลุ่มข้อมูลแล้วอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยครับก็คือเรากำลังจะต้องสื่อสารกับเขาให้เข้าใจนะครับอันนี้แหละเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะทำให้ธุรกิจของเรา win หรือไม่ win นะครับเรื่องอันนี้ผมอาจจะขอเรียกมันว่า content ละกันนะครับ content marketing ก็คือเราต้องลองดูครับว่ากลุ่มนี้เราจะสื่อสารกับเขาออกไปยังไงนะครับผู้ใหญ่เนี่ยเราจะใช้ artwork ยังไงใช้คำพูดยังไงอธิบายให้เขาเข้าใจยังไงนะครับกลุ่มที่เป็นอีกกลุ่มนึงเป็นเด็กกว่านี้จะทำยังไงนะครับจะใช้ real time marketing ใช้ในส่วนของพวก content บริบทหรือว่าเนื้อหาที่ ทันสมัยหรือว่าเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้หรือเปล่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมเจอบ่อยก็คือนักศึกษาหรือว่าเด็กนะครับหรือคนที่วัยทำงานต้นๆ first jobber อย่างเงี้ยชอบดูซีรีส์คุณลองทำคอนเทนต์เนี่ยเป็นกึ่งๆซีรีส์ด้วยไหมนะครับเป็นอ้างอิงนะครับจากหนังหรือซีรีส์ใน Netflix หรือว่าที่อื่นๆเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะทำให้ engagement หรือว่าคนมาสนใจกับคอนเทนต์ของคุณมากขึ้น แต่ต้องอย่าลืมหลุดประเด็นนะครับ บางทีเขาสนใจแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนซื้อ คุณก็ต้องพยายามโน้มน้าวหรือว่าแอบ tie-in เล็กๆทำยังไงให้เขามาซื้อสินค้าหรือว่า convert มาเป็นลูกค้าของเรา จริงๆ พอเราทำ segmentation หรือว่าจำแนกได้แล้วครับคอนเทนต์ก็อย่างที่ผมบอกก็คือต้องพยายามทำแล้วก็ให้มัน related หรือว่าสอดคล้องหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขานะครับเขาเป็นแบบนี้ก็ต้องทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาหมดแล้วนะครับจำแนกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องยิงหรือว่าส่งข้อความไปหาเขานะครับก็อย่างที่เรารู้กันก็คือคอนเทนต์รูปภาพนะครับตัวหนังสือนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะช่วยทำให้กับในส่วนของประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่เราทำบ่อยๆนะครับก็คือการพอจำแนกเสร็จแล้วคุณควรจะทำพวก personalized data ครับผม personalize ก็คือจำแนกเขาครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนอายุแบบไหนเพศอะไรหรือ กำหนดไปเลยว่าเขาเป็น character แบบไหนครับเช่นคนกลุ่มเหล่านี้แหละเป็นเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยอะไรเงี้ยก็จำแนกไปเลยจะได้เห็นภาพง่ายๆชัดๆนะครับก็พอคุณได้ในส่วนของข้อมูลต่างๆมาเนี่ยสิ่งที่อยากให้ทำก็คือทำในส่วนของ personalize นะครับก็คือเรียกเขาไปเลยว่าเขาเป็นคนกลุ่มไหนแล้วก็ represent ไปเลยว่าเขาเป็นคนประเภทไหนพอสมมุติเราบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเราอาจจะหัวเราอาจจะนึกออกเลยว่าอ๋อเขาเป็นคนที่ชอบ entertainment นะชอบร้องเพลงนะครับสมมุติว่าเรารู้แค่แกนเนี้ยเราอาจจะต้องลองทำในส่วนของพวกคอนเทนต์เนี่ยให้มัน relate กับเขาไหมหรือว่าเกี่ยวพันกับเขาไหมเช่นเราอาจจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการร้องเพลงหรือเปล่านะครับหรือว่าสันทนาการหรือว่าการบันเทิงหรือเปล่าหรือเราอาจจะไป co จับมือกับ partner อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงหรือเปล่าเช่นนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าคนสูงอายุอยากจะชอบร้องเพลงอยากจะผ่อนคลายคุณอาจจะลองสมมติซื้อสินค้าของเราได้บัตรคาราโอเกะได้บัตรไปร้องเพลงเนี่ยเป็นต้นก็ได้ไอ้พวกเนี้ยแหละก็คือพอคุณทำ personalized data เสร็จอะครับทำ personalize แล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูครับว่าคนเหล่านี้น่าจะชอบแบบไหนแล้วก็อะไรที่เขาชื่นชอบคุณอาจจะไปหาจับในส่วนของสิ่งที่เขาชื่นชอบเนี่ยมาทำ co-promotion มาแจกของก็ได้นะครับหรือทำคอนเทนต์หรือทำ targeting แบบนั้นไปหาเขาก็ได้ครับผมพอเราจำแนกเสร็จนะครับจริงๆมันต้องมีการ analyze ต่อเลยว่าแบบ input ของเขามาจากไหน input ก็คือเรายิงโฆษณาไปสมมติหลายช่องทางนะครับ Facebook Google Twitter Instagram สมมุตินะครับหรือ Line อย่างเงี้ยเราจะสามารถ track ได้ครับว่า input ที่เขาคลิกมาเขามาจากช่องทางไหนไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็น element ที่เราจะต้องติดไว้แล้วก็ tagging ไว้ครับไอ้พวกเนี้ยเราอาจจะผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะเราอาจจะเรียกว่าพวก UTM หรืออะไรพวกเนี้ยครับมันจะเป็นพวกtagging ที่เอาไว้วิเคราะห์แล้วก็วัดได้เลยครับว่าพอเรายิงออกไปเนี่ยเขาคลิกมาจากอันไหนตำแหน่งไหนช่องทางไหนและพอเราเอาพวกเนี้ยมาวิเคราะห์ครับเราจะทำให้เราเนี่ย allocation budget หรือว่าการใช้เงินนะครับกับสื่อมีเดียบางประเภทได้ถูกต้องเช่น เรายิงไป 5 อัน เรารู้แล้วว่า LINE ดีที่สุด เราอาจจะต้องลงเงินกับที่ LINE หรือมามุ่งหน้าทำคอนเทนต์ที่ LINE มากขึ้นก็ได้ครับ ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาทำที่ Facebook Instagram หรือว่า Twitter เป็นต้น ไอ้พวกนี้แหละครับ ก็คือพอเราจำแนกเสร็จ เรายิงออกไป เราต้องเอามา analyze แล้วก็วิเคราะห์นะครับพอเอามา analyze แล้วก็วิเคราะห์ยังไม่พอนะครับ ต้อง testing บ่อยๆด้วย ลองยิงไปเสร็จเขาเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ครั้งนี้ work ทำไมครั้งนี้ไม่ work ก็เหมือนกันครับ เราต้องกลับมาตั้งคำถามอีกแล้วว่า เฮ้ยทำไมครั้งนี้ work ทำไมครั้งนี้ไม่ work คุณอาจจะต้องลองมาดูว่า artwork เหมือนกันไหมหรือต่างกันตรงไหนแคปชั่นต่างกันตรงไหน รูปภาพนะครับตัวหนังสือเป็นยังไงนะครับคอนเทนต์เป็นยังไงไอ้พวกนี้แหละครับคุณจะต้องมา keep analyze วิเคราะห์นะครับมันไม่จบนะครับก็คือต้องเอาวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อธุรกิจของเราที่จะได้win-win แล้วก็ลงเงินไม่เสียเปล่าครับผม ก็สิ่งที่เราเห็นนะครับ behavior ทั่วๆไปเลยหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยก็คือเด็กตั้งแต่อายุ 18 ถึง 34 เนี่ยจะ เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะ consume พวกในส่วนของโซเชียลมีเดียเยอะก็คือ active เยอะละกันนะครับก็คือเล่นเยอะแต่ว่าคนกลุ่มเหล่านี้ ไม่ได้เป็นคนที่ซื้อสินค้าเยอะหรือว่าซื้อบ่อยนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือคนอายุ 30 หรือ 35 ขึ้นไปเนี่ยจะชอบซื้อสินค้าเยอะจะชอบมากล้าจ่ายเงินนะครับเพราะคนเหล่านี้รู้สึกว่ามีกำลังซื้อแล้วนะครับอันนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่ากลุ่ม target ของคุณเน่ยเป็นแบบไหนเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ โน้ตไว้นิดนึงก็คือถ้าเราเห็นก็คือถ้าเกิดเรายังพึ่งพาในส่วนของพวก ad โฆษณาหรือว่า media บางทีคุณอาจจะต้องปรับตามเขาอย่างเช่นล่าสุดละกัน Facebook กำหนดว่าประเทศไทยห้ามยิงโฆษณาต่ำกว่า 20 ปีอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่กำลังจับกลุ่มพวกเด็กอะไรเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดคุณจะยิงโฆษณาไปหาคนที่ต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยเขาบอกว่าคุณห้าม targeting อะไรเลย ก็คือต้องยิงกว้างๆเลย ไม่สามารถยิงได้ว่าเด็กคนนี้ชอบกินขนมนะ อยู่ตรงใกล้กับ location ตรงนี้อยู่กรุงเทพใกล้กับโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เลย คุณต้องแบบยิงกว้างๆไปเลยนะครับในกรุงเทพ อายุ 18 อะไรเงี้ยเป็นต้นครับผม 18 ถึง 34 เนี่ยก็คือ consume เยอะหรือว่าอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียเยอะแต่ว่ากำลังซื้อเนี่ยก็คือเขามีนะ แต่ว่าบางทีเขาไม่ซื้อหรือไม่สนใจนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือจริงๆ ย้อนกลับมาก็คือเราอาจจะเคยได้ยินว่า content is king จริงๆ content เนี่ยเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจได้นะครับ คือล่าสุด week ที่แล้วเราไปสอนหนังสือกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มพวกนักธุรกิจ เชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ยบริหารธุรกิจ 6 หลัก 7 หลักหรือ 8 หลัก แต่ว่าเวลาเขายิงคอนเทนต์เนี่ยเขาใช้คอนเทนต์แค่ไม่เกิน3คอนเทนต์ต่อเดือนนะครับผมก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยคุณกำลังไปให้ความหวังกับ3คอนเทนต์นั้นเนี่ยถ้ามันแป๊กอ่ะ ก็คือคุณยอดขายคุณก็ไม่ได้เลยนะ ดังนั้นสิ่งที่เราไปก็คือ คุณควรจะต้องทำคอนเทนต์หลากหลายครับ อย่างเช่น สมมติคุณทำคอนเทนต์3แบบ อันที่1นะครับคุณอาจจะทำในส่วนของคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก กี่อาจจะเป็น 5 วิธีทำให้ ยอดขายของคุณดีขึ้น หรือ 5 วิธีทำให้โรคต่างๆ เหล่านี้เบาบางลงไป อย่างเช่น สมมติว่าผมกำลังยิงโฆษณาไปหาคนที่ อยากจะ อยากจะนอนหลับได้ง่ายแล้วกันนะครับผมอาจจะบอก5วิธีที่ช่วยทำให้คุณหลับง่ายนะครับอะไรพวกเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่5วิธีเองสามารถอ่านได้ง่ายมันเป็นแค่5ข้อเองอ่านแล้วก็จำได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือทำกับเกี่ยวกับเรื่องของ pain point ของเขานะครับอันที่2นะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องของ บรรยายเลยครับว่า unique selling point ของเราคืออะไรนะครับจุดเด่นของสินค้าของเราคืออะไรทำไมทุกคนต้องซื้อสินค้าของเราคุณเขียนแบบนี้ไปเลยก็ได้เขาแล้วคุณก็บรรยายจุดเด่นของคุณไปเลยว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือและแบรนด์เนี่ยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอันที่3เนี่ยครับก็คือคุณอาจจะแบบให้โปรโมชั่นไปเลยก็ได้นะครับสมมติเนี่ยผมกำลังพยายามให้ทุกคนลองทำคอนเทนต์หลากหลายนะครับ3อันเนี้ยก็คือเป็นในส่วนของแก้ไขปัญหา pain point หรือว่าใช้ตัวเลขมาเป็นตัวกำหนดให้เขาอ่านง่ายอันที่2ก็คือบอกจุดเด่นของคุณไปเลยจุดเด่นเช่น unique selling point นะครับอันที่3ก็คือให้โปรโมชั่น คุณอาจจะลองยิงหรือว่าใช้ artwork ทั้ง3อันนี้แหละลองดูว่าคนเขาชอบแบบไหนกันมากที่สุดนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า3อันเนี้ยคนก็ชอบโปรโมชั่นหรือเปล่าคุณอาจจะเอาโปรโมชั่นมาทีหลังสุดเลยก็ได้เช่นเอา2อันนี้ไปก่อนยิงไปก่อนถ้าเกิดใครเขาทักมาแล้วแล้วดูเหมือนจะสนใจแต่เขาไม่ซื้อคุณก็ให้โปรโมชั่นกับเขาก็ได้ไม่ต้องให้ทุกคนนะครับไอ้พวกนี้แหละก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผมกำลังจะบอกว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของหลายๆธุรกิจเลยครับผม